วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตรถตู้สวยๆแต่งใหม่นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่แต่ง V เต็มนะคะ ออปชั่นครบค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นสเกิร์ตที่ใส่ลิ้นให้ด้วยนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็ช่องลมหาช่องลมโครเมียมค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มากค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เป็นรถเดิมๆเลยค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ฝากระโปรงใหม่เลยนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ ออปชั่นค่ะ ตัวครอบกระจกนะคะ แบบมีไฟค่ะ มือจับโครเมียมค่ะ ลงเป็นแม็กวีโวขอบสิบเจ็ดยางใหม่ แผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟค่ะ ผ้าม่านนะคะ อย่างดีนะคะ ชายคลุยนะคะ อย่างหนาเลยค่ะ นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ใหม่มาก แผงพาเลทก็ใหม่มากค่ะ นะคะ ห้องเครื่องนะคะ รอยมาร์คสีนะคะ ยังอยู่ครบชัดเจนทุกจุดเลยค่ะ คันนี้สภาพดีมากๆนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ค่ะ เป็นโทนสี ฮุนไดนะคะ ตัดกับ ครีมอ่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์นะคะ มีที่เก็บของเล็กๆอยู่ด้านบน ไฟด้านหน้าสว่างนะคะ สวยงามมากค่ะ มี กล่องกลางนะคะที่เท้าแขนนะคะ เก็บของได้นะคะ นี่ก็เปิดได้ค่ะ เก็บของได้นะคะ มีที่วางแก้ว แบบมีไฟค่ะ คอนโซลเกียร์นะคะ เอาปีมาไว้ตรงนี้นะคะ วางแก้วน้ำได้นะคะ ก็จะเพิ่มให้ตรง พื้นนะคะ มีความสว่างมากขึ้นค่ะ บันไดมีไฟค่ะ เป็นแบบไฟวิ่งนะคะ เป็นประตูดูดแล้วนะคะ ปูพื้นใหม่ลายไม้ค่ะ เข้ากับตัวรถเลยนะคะ คอนโซล แบบมีไฟนะคะ เป็นคนอะคริลิกนะคะ ครอบ power อยู่ด้านในค่ะ คอนโซลนี่ก็แข็งแรงนะคะ สามารถนั่งได้ มีที่วางแก้วนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน มีที่เสียบนะคะ ยู เอส บี รอบคันเลยนะคะ ผ้าม่านอย่างดีรอบคันค่ะ คันนี้ลงเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่ง เบาะ วี ไอ พี ไซส์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ปั้นนะคะ ทรงปั้นมิกกี้เมาส์นะคะ รองรับศีรษะพอดีเลยค่ะ สามแถวนะคะ เก้าที่นั่ง นี่ค่ะ เบาะดีมากนะคะ สวยงาม โทนเข้ากับภายในค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ คันนี้เป็น V เต็มนะคะ แต่งใหม่ทั้งคันค่ะ มีสามหลุมนะคะ ระบบไฟนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสีเลยค่ะ เรามีรีโมทให้ปรับระดับไฟได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกปรับได้เองเลยค่ะ ตามความชอบนะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมค่ะ นี่นะคะ ทีวีจอใหญ่คมชัดค่ะ นะคะ มีที่เท้าแขนนะคะ เครื่องเล่นนะคะ รองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ แล้วลงจอใหญ่นะคะ ขนาด สิบ นิ้วให้เลยค่ะ จอทีวีก็ใหญ่ค่ะ เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth นะคะ ชัดเจนค่ะ นะคะ ดูกันอย่างชัดๆเลยค่ะ ท่องเที่ยวได้ทั่วเลยนะคะ ขอให้มีสัญญาณนะคะ เล่นได้ทุกที่ค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ สเกิร์ตอันนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งนำมาลงค่ะ นี่นะคะ มีลิ้นด้านหน้าแล้วนะคะ ก็มีด้านหลังด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสเกิร์ตหลังที่แบบมีไฟนะคะ มีตับท้ายยาวนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังค่ะ เนี่ยค่ะ กล้องหลังเราก็ลงแบบใหม่ให้นะคะ ซ่อนอยู่ด้านด้านในค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่นะคะ ในการวางสัมภาระนะคะ วางกระเป๋าวางของได้เลยค่ะ ตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวานะคะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายมากค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่นะคะ ทั้งคันเลยค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ สวยหรูค่ะคันนี้นะคะ เพราะว่าระบบไฟนะคะ สามารถปรับให้ soft ลงหรือแจ่มขึ้นได้เลยค่ะ จะมีลงข้อมูลนะคะ รถคันนี้อยู่ที่ใต้คลิปค่ะคุณลูกค้าสามารถดูได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ รถสวยๆกันเลยค่ะ การใช้งานก็ไม่เยอะนะคะ แผงประตูนะคะ มีไฟวิ่งค่ะ นี่ค่ะรถเดิมๆค่ะ พวงมาลัยยังใหม่มากค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะการใช้งานนะคะอยู่ที่หนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนต้นๆเองนะคะ สภาพดีมากค่ะ เกียร์นะคะกระปุกเกียร์ใหม่ค่ะ จอ Android ไซส์ใหญ่นะคะ ระบบไฟสวยงามค่ะ คันนี้แต่ง วี ไอ พี ใหม่ทั้งคันนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของเรานี่ลงของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ เราก็จะตรวจเช็คระบบนะคะ เครื่องยนต์ของเหลวให้กับคุณลูกค้าอีกรอบนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ มาทดลองขับได้เลยค่ะ